สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ปุณทำน้ำยาขนมจีนค่ะ เป็นน้ำยากะทิแบบใต้นะคะ เปลี่ยนจากปลาแดงมาเป็นปลาช่อนบางค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบวิธีทำกันค่ะ ปลาช่อนนะคะ วันนี้ปุณเปลี่ยนจากปลาแดงเป็นปลาช่อนค่ะ ปลาเราก็ทอดเกล็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอา ทรายทองออกให้หมดเลยค่ะ ล้างให้หมดเหมือกนะคะ ตะไคร้ ข่า หอมบุบ เกลือค่ะ ค่ะปลาต้มเสร็จแล้วก็พักไว้เย็นนะคะ ไปแกะเอาแต่เนื้อค่ะ เครื่องแกงปุณจะเพิ่มพริกไทยดำนะคะ ขมิ้นค่ะ ค่ะทิ่มพริกกับขมิ้นข้าวกันแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ เครื่องแกงกะทิใต้นะคะ กะปิค่ะ เครื่องแกงนี่เพิ่นจะใส่มากหรือน้อยตามความชอบนะคะ ถ้าเพิ่นไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ แล้วก็พริกไทยที่ปุ่นใส่ไปก็เพิ่มความเข้มข้นค่ะ ขมิ้นก็เพิ่ม สีสันให้กับน้ำแกงนะคะ แล้วก็ดับกลิ่นคาวด้วยค่ะ ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ ละลายเครื่องแกงกับกะทิก่อนนะคะ ก่อนเอาขึ้นตั้งไฟค่ะ เนื้อปลาช่อนนะคะ ที่เราเอากางออกแล้วค่ะ ตำเบาๆค่ะ ใช้ซากบีนะคะ ไม่ต้องตำแรงๆค่ะ ถ้าเจอกลางก็หยิบออกนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะน้ำทีปุ้นใส่เพิ่มไปอีกกล่องแล้วนะคะ ใช้ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สองกล่องค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ละลายค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปใส่เนื้อปลาตอนเอาไปตั้งไฟนะคะ ปลามันก็จะจับ เนื้อปลาจะจับเป็นก้อนค่ะ ต้องละลายเนื้อปลาก่อนที่ ยังไม่ ละลายเนื้อปลาก่อนนะคะ ก่อนที่ขึ้นตั้งไฟ น้ำต้มปลานะคะ เอาใส่ไปด้วยค่ะ พอเราเคี่ยวไปนะคะ เนื้อปลาก็จะฟูขึ้นมากค่ะ การทำน้ำยา การทำน้ำยาขนมจีนเราจะอาศัยในการเคี่ยวนะคะ เพื่อความกลมกล่อมของน้ำแกงค่ะ ใส่ตะไคร้บุบไปหนึ่งตอนค่ะ ทำน้ำยากะทิใต้ใส่ตะไคร้ไปจะหอมนะคะ เคี่ยวไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ปรุงรสกันนะคะ ผงปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนชาครึ่งนะคะ ปุ่นยังไม่ใส่เกลือหรือว่าน้ำปลานะคะ เคี่ยวไปสักพักก่อนค่ะ พอเราเคี่ยวในความเค็มความเข้มข้นจะออกมาค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้มข้นพอก็ค่อยเติมค่ะ ถ้าเคี่ยวไปรสชาติพอดีแล้วก็ไม่ต้องเติมแล้วค่ะ ต้องคนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะไหม้ติดก้นหม้อค่ะ น้ำแกงเริ่มข้นขึ้นมาแล้วนะคะ หอมด้วยค่ะ ปุ่นจะลดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปอีกสักประมาณ ห้านาทีค่ะ ปุ่นจะเพิ่มน้ำปลาไปนะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ ค่ะ ปรุงรสได้ตามชอบแล้วนะคะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ น้ำยากะทิใต้ค่ะ ก่อนที่เพื่อนจะเอาไปกินนะคะ ผักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะ จะเพิ่มความนัวกับน้ำแกงค่ะ แกงน่ากินมากเลยค่ะ ค่ะก็มีผักวอเตอร์เครสนะคะ สองซี่ค่ะ อัลฟันฟ่า ชะอม แตงกวา ผักชีลาวค่ะ อร่อยดีเหมือนกันค่ะ น้ำยาปลาช่อน ปุ่นบอกขั้นตอนการทำอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ เพื่อนสามารถเอาไปแกงกินเองหรือว่าแกงขายก็ได้ค่ะ ค่ะวันนี้ปุ่นลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจช่องครัวคุณปุ่นด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ